อ่ะบิ๊กพูดถึงเห็นเรื่องสัญญา
ครับผมก็เพิ่งหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดครับผมก็หมดสัญญาไปตอนเดือนธันวาครับตอนนี้ก็เป็นอิสระแล้วครับ
อืมเป็นยังไงบ้างฮะเริ่มต้นใช้ชีวิตอิสระในเดือนนี้
ตอนนี้ก็อ่าเคลียร์งานทางช่องอยู่ครับก็คือยังเหลือละครอีกหนึ่งเรื่องครับก็กำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็ก็มีรับเรื่องใหม่แล้วนะครับกำลังมีรับเรื่องใหม่แล้ว
เรื่องใหม่นี้ยังไงกับที่ไหน
ก็จริงๆตอนนี้ก็มีที่ confirm แล้วบ้างแล้วก็ที่ยังไม่ confirm ด้วยครับผมแต่ว่าก็ผู้จัดการก็ยังไม่บอกว่าว่าเป็นเรื่องอะไร
ทำไมถึงตัดสินใจเป็นอิสระ
ก็จริงๆเราก็อยู่กับช่องเจ็ดมาตั้งแต่เด็กอะครับตั้งแต่อายุยี่สิบตอนนี้ก็สามสิบสองแล้วครับก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะไปหาความท้าทายใหม่ๆครับผม
ยังมีค่ายอื่นมาติดต่อทาบทามไหมคะหรือว่าเราตั้งใจที่จะเป็นอิสระไปเลยยาว
ก็ก็มีครับมีเห็นเห็นผู้จัดการบอกว่าก็มีมีมีติดต่อซีรีส์มาครับผมแล้วก็จริงๆเราก็กะจะเป็นอิสระยาวๆเหมือนกันครับก็ยังแบบว่าอาจจะไม่ได้สังกัดที่ไหนอาจจะแบบว่าเปิดกว้างให้ตัวเองแบบได้ไปเล่นหลายๆที่ทำผลงานหลายๆลี่หลายๆที่ครับ
แต่ละครที่ confirm นี่คือเป็นช่องหนึ่งเหรอครับผม
ใช่ครับผม
ๆอันนี้ยังบอกไม่ได้
พระเอก
ครับผม
เป็นตัว
ครับผมเป็นพระเอกเต็มตัวครับ
อ่า
มีงานติดต่อมาแบบหลากหลายมากขึ้นไหมคะพอเป็นอิสระ
มีครับก็มีอ่ารายการครับผมแล้วก็มีอ่าซีรีส์มีละครครับผม
เห็นมีข่าวว่าซีรีส์วายอันนี้จริงหรือเปล่าฮะ
ก็ติดต่อมาเหมือนกัน
ใช่ครับซีซีรีส์วายจริงครับจริงครับก็ตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้ว่าเรื่องอะไรครับผมก็อยากฝากติดตามครับ
อันนี้จะเป็นการพลิกบทบาท character ของเราจากที่เคยเห็นไหม
ผมว่าพลิกเลยนะครับเพราะว่าผมก็เคยดูซีรีส์วายที่น้องๆแสดงอยู่หลายเรื่องก็รู้สึกว่า ก็ท้าทายนะถ้าเราต้องไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมันพลิกจากที่แบบเราเล่นละคร drama บู๊อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เปลี่ยนบทบาทมาเป็นแบบว่า อ่าหนังวายครับ
อันนี้ก็คือที่แน่ๆนะจะเห็นคือละครหนึ่งเรื่องที่เป็นพระเอกแล้วก็จะมีซีรีส์วายที่ตกลงไว้
ครับผม ใช่ครับผม
วายนี้ดุดันขนาดไหนคะ
ผมว่าน่าจะดุดันตามความแบบว่าคือปกติแล้วทุกคนจะเห็นภาพผมแบบเป็นแนวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเขาก็น่าจะวางแนวแบบว่าน่าจะเซ็กซี่มากๆเลยครับ
แล้วเรามีแบบ limit เล่นได้สุดเบอร์ไหน
จริงๆแล้วในความคิดผมนะครับก็เล่นได้เล่นได้สุดทุกเบอร์เลยครับผมเพราะว่าเราเราคิดเสมอว่าเราเป็นนักแสดงเนี่ยเราก็ต้องเขาเรียกว่าเรารับบทมาแล้วเราก็ต้องเป็นตัวละครนั้นให้ได้เราก็เต็มที่ครับผม
หลายคนจะคาดหวังขนาดในโซเชียลในไลฟ์สดยังแบบ
เพราะเรายังจัดเต็มไง
ยังขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยพอในซีรีส์เป็นการแสดงจะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับก็จริงๆในไลฟ์สดก็เป็นการ entertain นะครับเราก็ไม่ได้ขายของจ๋าขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราก็จะมา entertain แฟนคลับด้วยแล้วก็ลูกค้าด้วยครับให้มันเป็นเหมือนการดูไลฟ์สดที่สนุกไปด้วยแล้วก็ได้ซื้อของไปด้วยเลยครับ
แต่ขายของนี่คือแบบกางเกง ขาสั้นเลยแฟนๆเรียกร้องหรือว่าไงฮะ
ใช่ครับ ก็ปกติแรก ๆ อะ แรก ๆ เราก็มาไลฟ์สดปกติเนี่ยแหละครับ หลัง ๆ เรารู้สึกว่า <tsk> อยากไลฟ์สดแล้วแบบว่าได้ตังค์ด้วย อ่า แล้วก็เลยเอาของที่บ้านอะมาขายเสื้อผ้าของตัวเอง แล้วตอนนี้ก็ของเพื่อน ๆ ของคนนู้นคนนี้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นแนวพวกออกกำลังกาย เสื้อผ้าออกกำลังกาย กีฬา กางเกงขาสั้น อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าลูกค้าของเราก็จะเป็นแนวแบบว่า แอล จี บี ที คิว เสียส่วนใหญ่
ก็คือตรงทาง
ครับผม ตรง target เลยครับผม
หลายคนก็หลุด
เรา
อย่างแฟน
โฟกัส หลุดโฟกัสเยอะเหมือนกัน
โฟกัสตลอดเลยไลฟ์สด
ใช่คือบางทีมันก็จะมีกางเกงหลากหลายไซซ์ครับ บางทีเราใส่ไซซ์เล็กไป มันก็อาจจะแบบว่ามี มีอาจจะแบบว่ามีหลุดไปบ้างนิดหน่อยอะครับ ครับผม
ได้เห็นไหมฮะพอไลฟ์สดหมดคลิปนี้แชร์ต่อแล้วอะไรอย่างนี้มีคนพูดถึงแล้วแคปไปแล้ว
คือมี มีพี่ ๆ บางท่านเขานั่งอัดตั้งแต่เราไลฟ์ตั้งแต่ สี่ทุ่ม อะครับ ยันประมาณตี สี่ ตี ห้า อะครับ ผมก็ยอมใจเขาเหมือนกัน
ๆอันนี้เราก็ไม่ได้ติด
เขานั่งแคปหน้าจอยเหรอ
ใช่ เขานั่งเป็นอัดแบบว่าอัดหน้าจอไปเลยครับ อัดวิ อัดวิดีโอยาว บางทีเขาก็เอา บางทีเราก็กำลังขึ้นไลฟ์สดปุ๊บเนี่ย เวลาเราขึ้นไลฟ์สดเราก็จะไม่ได้ใส่เสื้อข้างบนไง เพราะว่าเราเพิ่งออกกำลังกายเสร็จ อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบใส่แค่ท่อนล่าง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแคปไปลงพวกแบบว่าตามเพจต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อเรียกคนดูเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย
ถือเป็นจุดขายเราไหมว่าเราขายของเราไม่ใส่เสื้ออะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ มันก็เป็นคาแรกเตอร์ผมโดยตรงนะครับ เรื่อง เรื่องการไม่ใส่เสื้อ เพราะจริง ๆ แล้วเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่เสื้ออยู่แล้วครับ
อ่
เออ
อา
าเป็นการรัชนี
เรียกเรียกลูกค้าได้เยอะไหม
ใช่ จริง ๆ ก็ ก็เยอะนะครับ เยอะนะ ก็ ก็ขายดีครับ
แต่เห็นก่อนหน้านี้ถึงกับแบบเรียกร้องแบบจะซื้อกางเกงในอยู่ในไลฟ์สดอย่างเงี้ย
เอาจริงๆวันวัน เออมีไหม
มีครับ แรก ๆ ก็คือเขาแค่เห็นแค่ขอบอะเนาะ เพราะเราใส่ ไม่ได้ใส่เสื้อ เขาก็ เราก็คิด เอ๊ะ จะดีไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ถามบ่อยมากนะ หลาย ๆ หลาย ๆ คน อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามัน มันก็ขำ ๆ ดี เราก็มีบ้างครับ ก็มีขายไป สองสาม ตัวครับเพื่อเอนเทอร์เทนใช่ครับผม
อันที่ใส่อยู่อะนะ
เขาก็บอกว่าขอแบบว่าอย่าเพิ่งซัก อะไรอย่างเงี้ย ถ้าซักราคามันตก
เฮ้อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราก็
ก็
เราก็ขาย
ขาย
ขายเหรอ
จริงเราบ้ายุเหมือนกันนะเนี่ย
คือเราเป็นคนใจถึงอยู่แล้วอะ คือผมไม่ค่อยเป็นคนขี้อายเท่าไร อะไรอย่างเงี้ย ผมบอกได้เปล่าล่ะ พี่กล้าซื้อผมก็กล้าขายนะ
เราซื้อมาเท่าไหร่ตัวนั้นอะ
ตัวนั้นไม่กี่ร้อยครับ
เราขายไปเท่าไหร่
ประมาณ สี่ห้าพัน ครับผม
โอ
แล้วก็คือไม่ซักด้วย
้ย
ไม่ซัก คือห้ามซักครับ ใช่ครับ คือ คือ
เออ
ไม่ใช่แล้ว
อา มี
ไม่ใช่แล้ว
อา
ไม่เรากลัวไหมว่ามันเป็นเป็นทางที่อาจจะแบบว่าคน
คือครับ อ๋อ
ไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็บอกในไลฟ์ตลอดว่าแบบว่าเรา เรา ร เราไม่ได้ไปสื่อถึงทางนั้น อย่างเงี้ย คือพี่ ๆ อยากได้เนี่ยผมก็จัดให้ ผมเป็นคนที่แบบว่า อา ใจถึงอยู่แล้ว
ใจถึงพึ่ง
อ๋อ ก็คือ แล้วก็คือเหมือนกับว่าแบบว่าเขาชอบอะไรที่แบบว่าความเรียลของเราอะ ก็คือแบบเราออกกำลังกายมากางเกงเปียกเหงื่อ บางทีเราใส่เสื้อผ้าที่เพิ่งออกกำลังกายเสร็จ อย่างเงี้ย เขาก็เอฟทั้งชุดเลย เขาบอกว่าห้ามซัก
เราก็ใจถึง
เราถามไหมถามไหมว่าเขาไปทำอะไร
อย่างนี้ไดเรกไดเรกแตกเลยไหม
ใช่ ก็ ก็ direct แตกอยู่ครับ
อันนี้ก็คือเขาซื้อในหน้าไลฟ์เลยใช่ไหม
ใช่ ก็เราก็ เราก็ อ่า จะ จะซื้ออีกเหรอพี่ ผมไม่มีเสื้อใส่ออกกำลังกายแล้วนะ อ่า เขา เขาอยากได้ผมก็จัดให้ อะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างนี้มีไดเรกแปลกๆออกมาบ้ ไหมคะเจอบ้างไหม
วิธีวิธีการเขายังไงนะให้ห่อใส่ถุงไม่ให้กลิ่นมันหาย
อ๋อมีครับมีพี่บางท่านซื้อถุงเท้าผมอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
ซื้อถุงเท้า
ใช่ครับก็คือ
ใส่หรือยัง
เขาบอกว่าขอใส่แบบไม่ซักมานาน แล้วเวลาส่งเวลาส่งเนี่ยก็คือแบบว่าให้ใส่ถุงแกงแล้วก็มัดปากถุงด้วยหนังยาง
ไม่เอาซิปล็อกกันเหรอคือ
ใช่
ถุงแกงมัดปากถุง
ผมก็ผมก็งงว่าแบบ
เป็นเกาเหลาเลยมึง
เออ ผมก็งงว่าแบบว่าอ๋อโอเคได้ครับได้ครับอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ตามใจลูกค้าขนาดนั้นเลย
คือลูกค้าขออะไรเราก็ตามใจครับ
อ๋อเห
ขายไปเยอะแล้วอย่างไอ้
ครับผม
รอ
พวกที่แบบว่าไม่บอกว่าไม่ต้องซักไม่ต้องอะไรเนี่ย
ส่วนมากขายแรกๆช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเป็นเสื้อผ้าของเราเสียส่วนใหญ่เราก็เราก็ขายไปเยอะใช่ครับบางทีเราก็ยังไม่ได้ซักอะไรเงี้ยเราก็เอามาขึ้นไลฟ์บ้างอะไรเงี้ยใช่
ก็คือคน
แล้วถุงเท้าที่เราซื้อไปเขายังอยู่ดีใช่ไหมคนนั้นอ่ะ
เขายังอยู่ดีครับเขาก็ยังทักมาอยู่บ้างครับแบบว่ามีถุงเท้าอีกไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
คือปกติคนอื่นเขาใส่แล้วซักของเราใส่แล้วขาย
ก็ใส่แล้วขาย
เออ
ครับผมคือจริงๆเราก็ไม่ได้กะจะแบบว่าคือจริงๆแล้วบอกว่าพี่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมเอาไปซักให้ก่อนเพราะว่ามันเหม็นไม่เป็นไรครับคุณบิ๊กไม่เป็นไรเอาแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ในความคิดคิดว่าเขาเอาไปทำอะไรต่อ
ใช่ ผมว่า ไม่ไม่แน่ใจอะครับไม่ไม่ไม่กล้าพูดเหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรต่อก็คือเราก็คิดในแง่ดีเราคนเราเป็นคนมองโลกในแง่บวกคือเราไม่ได้คิดไปส่อเสียดไปทางไม่ดีเราคิดว่าอ่าคนเราเขาชอบเราเขาชื่นชอบเราอย่างเงี้ยเราก็
อ่ะ
เราก็ให้สิ่งดีๆตอบแทนเขาได้อะไรเงี้ยอันนี้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า เป็นเรื่องที่ไม่ดี บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบอาจจะไม่ดีอาจจะเป็นเรื่องที่ อะไรอย่างเงี้ยครับ
กางเกงในของใช้อะไรเงี้ย
อาของใช้แต่เราก็คิดว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นแบบเราคิดว่า entertain ลูกค้าตัวนี้เราก็อาจจะเราก็มีหลายตัวเนาะถ้าเขาอยากได้เราก็ให้ก็ได้แต่ว่าเราไม่ได้ขายทุกทุกทุกไลฟ์นะครับ
ไม่ได้ขายทุกตลอด
ลใช่เราก็หลังๆเราไม่ได้ขายแล้วเราก็ขายแค่แบบว่า สองสาม ครั้งก็พออะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่
เออมัดถุงชอบคนมัดถุง
ใช่ผมก็งงเหมือนกันมัดถุง
ไม่มีแถมอะไรไปใช่ไหมฮะ
มมีมีแถมกลิ่นนะครับ
สำรวจไหม
ใช่
สำรวจไหมว่าอะไรเกินไปไหม
ฮะ มีแถมติด
มันมถ้าเป็นพวกถุงเท้าอะไรพวกเนี้ยหรือว่าเสื้อผ้าที่ใช้แล้วมันก็จะมีกลิ่นติดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มั่นใจว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนกลิ่นตัวเหม็นอะไรขนาดนั้นนะครับ ใช่ครับมันก็ครับผม
อ่าฝากฝากฝากติดตามผลงานในฐานะแบบนักแสดงอิสระ
เออมีอะไรนัก
ครับก็ฝากติดตามผลงานทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับปีนี้ก็จะมีออนสองเรื่องนะครับก็มีเรื่องแม่จอมขวัญนะครับอันนี้รับบทเป็นพระเอกแฝดนะครับก็เป็นบทที่ท้าทายเพราะว่าต้องเล่นเป็นแฝดนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกอณูฤทัยนะครับผมก็กำลังถ่ายทำอยู่นะครับแล้วก็ภายในปีนี้ก็จะมีผลงานอัปเดตมาตลอดนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ครับขอบคุณครับ